กาแฟยามบ่ายกับแม่โทมัส วันนี้เรามา มานั่งเล่น กินกาแฟ ดื่มกาแฟยามบ่าย ร้านแถวบ้านแม่โทมัสเนี่ย ร้านนี้จะถูก กาแฟก็ถูกมาก ทุกคน เดี๋ยวเรามาดื่มกาแฟกันป๋า ปกติจะไม่กินของหวานนะ แต่วันนี้นิดหน่อย โทมัส นี่มันก็จะเป็นอะไรนะเนี่ย อ่า ครีมนะ แม่โทมัสไม่ชอบ เดี๋ยวก็จะให้ลูกชาย แม่โทมัสดื่มแค่กาแฟ
Wird das ausgetrunken?
Wir nimmst mit heim. Am Morgen Zuckertest gemacht und da wieder kein Zucker jetzt ist.
อืม สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดื่มกาแฟกัน กาแฟยามบ่าย แม่โทมัส อ่า ก็จะ ดื่มเป็นพิธีนะทุกคน
Ganz langsam trinken.
เพราะว่าป๋าเขาจะดื่มทุก
Genau.
ทุกวันยามบ่ายอย่างเงี้ยกาแฟแต่ทีนี้ว่าวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาดื่มกาแฟนอกบ้าน
Das ist ein größeres Stückchen. Vielleicht. Gell? Ja. <laughs>
เนี่ย แอบ แอบถ่ายนะทุกคน ให้ดู ดูเดี๋ยวเห็น <laughs> แย่งมือถือแม่โทมัสทิ้งอ่ะ หักทิ้งอ่ะ ลูกชาย
Aber das ganze große Stück,
บรรยากาศนะทุกคน โอเค นะเดี๋ยวเรามา
ja, das war nicht mehr als wir so.
ดื่มกาแฟกัน
Ja, du mir das ein bisschen kleiner ausgefallen.
ดื่มกาแฟยามบ่าย พูดไม่หยุดเลยนะ พูดทุกวัน เออ ทั้งวันอ่ะ คนแก่ It's good snack ป๊าป๊า
Mhm.
อืม โทมัสเอากูด
Mhm.
โทมัสเอากูดสักมาเซ ฮัลโหล เร็ว ทำมือด้วยสิ ฮัลโหล เอฟ ซี แม่น่ะ เอฟ ซี แม่โทมัสไง <laughs> เห็นไหมทุกคน ก็บอกว่าถ่ายรูปอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องถ่ายอะไรประมาณเนี้ย โอเคนะทุกคน แม่โทมัสขอบคุณนะคะที่รับชม คลิปสั้นๆนะทุกคน แม่โทมัสไม่อยากจะถ่ายยาวนะ โอเค แค่ได้ทักทายเพื่อนๆ ขอบคุณนะทุกคนที่รับชม เดี๋ยวแม่โทมัสเข้าไปทักทายแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่อ่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าด้วยค่ะ Coffee โอเค โอเค แคนตู
Schön, gell? Du weißt, gell?
Papa bitte nicht. So.